อืมอ่ะยำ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 เบิ้งเบิ้งนายทหารน้อยเอาสวัสดีครับก่อน
ทหารและตำรวจ
ตำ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 รวจน้อย นี่ดูกล้องสิครับสวัสดีก่อน อ้าววันนี้เปาไม่น่ารักเลยอ่ะ
มันสิว่าได้หยังนะมันสิกินบ่ทันหมู่
ผู้กำกับน้อยอะไรไม่น่ารักเลยนี่ต้องสวัสดีมาทางนี้สวัสดีมาทางกล้องนี่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับก่อน ดีครับสวยๆ
บอ
อืม
พูดด้วยดิ
จอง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 เจ๊ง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 
สวัสดีค่ะ
ใช่ไหมวะ
เบิ้งพี่น้องพากันกินหยังมานี่กินหมึกย่างหมึกย่างอะไรอันซื้อ โลครึ่งเพิ่นจะเฮ็ดข้าวต้มอัน มื้อแลงน้ำจงไว้สี่ตัวว่าซั่นว่าแต่ซำนี้ล่ะเราเบิ่งเราเบิ่งย่านบ่ทันเขาได้นั่นย่านบ่ทันเขานั่นผู้กำกับหน่อยนั่นอ่ะลุกขึ้นโซ่สุดดู ลุกขึ้นโซ่สุดให้ เอฟ ซี เบิ่งดูเร็ว ลุกขึ้นหน่อย
ทั้งหมดแถว
อ่ะลุกขึ้นลุกลุกลุกขึ้นโชว์ชุดหน่อยว่ามันเป็นยังไงผู้กำกับน้อยน่ะ
ตรง
ยายบอลบอก เอฟ ซี หน่อยว่าเตาฟันผุ
อ่ะเร็วๆลุกขึ้นลุกขึ้น ลุกขึ้นโชว์ก่อนเร็วๆอ่ะลุกขึ้นโชว์ก่อน
เอ้ย ลุกขึ้นเอาลุกขึ้น
โอ้ ยไปเสร็จสุดรอแล้วมันเอาโชว์โชว์หน่อยเร็ว เอายังห่วงกินเอาแถวต้อง
ทั้งหมดแถวตรง
ใส่เฮ็ดจังไหนเฮ็ดจังไหนก็เฮ็ดจังไหน
สนธยา ฮัท เร็ว ทำมา
โอ้
พอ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 
ยเราบังสุดเพิ่นพี่น้องโอ้ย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  ในเช้าที่บรรยากาศอึมครึมพี่น้องเอ้ยฝนตกลิ้น ฝนตกลิ้นฝนตกลิ้นมามากินปลาหมึกน้ำกันพี่น้องพาลูกพาหลานกินกินแล้วก็จักสิไปจังใดมาจังใดดอก
กินแล้วก็นอน
อืม ก็บางเขาจะค้ำแน่ฮะมันมีแห้งท้องขึ้นจักหน่อย อืมเนาะ อีแถวว่ากนี่กินได้บ่เนี่ย หืม เบิ่งน้ำห้องหน้าบ้านพี่น้อง
ไปละไม่เอาไม่
อิ่มแล้วล่ะ อิ่มแล้วล่ะ
มาไปจุดตะกี้เราก็
อืม
กดรหัสกัน
ก็กินจังซั่นล่ะเด็กน้อยก็ได้กระจอบกระเจ็บ
คือไม่ใช่เขา
อืมกินมาไทยเขา
ไว้อยู่ในถุง
ป้าไปที่ไหม
ฮะ
อืม
ไม่กลัว
ยังกับแม่
คือไม่ใช่เขา
ป้าไปที่ไหมมา
อืม
ไปที่ไหมมา
เข้มเนาะ ปลาหมึกก็เข้มเจียวก็เข้ม
ก็ก็
ปากจืดๆก็เลยได้เข้มได้บัดนี้พี่น้อง
ให้พี่ให้พี่ให้พี่
เบาๆ อื้อหือทิพย์บกม่วง บกม่วงมันเป็นสีเหลืองแต่มันก็เป็นบกม่วงสุก อยากเลย
เอาไปแล้วนะ
โอ้ยแค้นบาน
ไม่อยากเอานี้ไปขี้ตรงอื่นกูอะ เอาเช็ดชู่ไปด้วย
เอาอย่ามาบอกอยู่นี่คนกำลังจะกินข้าวแม่
โอ้ ย
ไปเล่นในบ้านก่อนไป
อืม
นี่แหละเล่นในบ้านจะเล่นในบ้านตลอด
คนกำลังจะกินข้าวแม่โอ้ยเนาะ จากย่อยๆแล้วพี่น้อง แน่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 มันจะล้มกูพาข่าวเขาได้เนี่ย มามาพี่น้อง
ซ้ำมาไปหยอกอ่ะซ้ำมาไปหยอกอ่ะ
อืมอืม ไรกวนกันได้มั้ง
เออ บอกว่าจะหยุ่งนะมัน
เด็กน้อย
แบบควบควบมันสิละเบิ้ลมือ มันใจเยอะบนว่าอยากอยู่บ้านพี่น้อง รำคาญคันว่าคันบ่ว่าไข่
สวัสดีครับ
คันบ่ว่าไข่นี่บ่ได้อยู่บ้านเด้อย่าไปตำกล้องแตกแล้วลูก โอ้ยถือเครื่องมายก้
โอ ยเนี่ย
ต้องมายืนทางนี้ พี่แม่มายืนทางพี่แม่จังสิเห็นไหม
ไปยืนอยู่กับเมย์นู่น
เนี่ยต้องมาทำความเคารพแบบนี้นี่มาทางนี้
ไปยืนตรงเมย์ไปยืนตรงเมย์
มาไกลๆทางนี้จังเห็นจากตัวเองเนี่ยมายืนตรงเนี้ยมันถึงจะเห็นตัวเอง ไปนั่นอยากเห็นจากขวางเด้ ไปจ้องมันจะอยู่หน้ากล้องมันจะเห็นยังไหนเนาะ เออนี่มายืนนะยืนทางพี่มายืนทางพี่อยากเห็นตัวเองน่ะเห็นไหม น่าเห็นไหมเห็นไหมล่ะ มันวางไหนตัว
เตาอ่ะ
อีเจ้าจะวางไหนก็อีเจ้า ลูกหลานยายบนแต่ละคนพี่น้องเอ้ย
ปวดหัว
เป็นเรื่องเป็นพัง โอ้ยอย่ามาให้ยังคนกำลังกินข้าวอยู่ เอาเม็ดอันนี้มาให้
ไอเมย์เจ็บคอ
เอาเม็ดอันเผยหุ้มมาให้ยาย
จะเล่นประตูทำไมล่ะฟาง
น้ำมัน ห่อไอยังสิพอเห็นห่อไอแล่นไปหาขวดยาแก้ไอมาให้ดูดิ ครับบอก
แม่คะ
ปานจืดก็จืดจะนักเข้มไปละ
หนูหน่อยหนูเอาไม่ถึง
ไปเอาเอง
หนูไม่แวะ
อืม
น่ะโต๊ะมีน่ะ
เงอะอย่าหัน
พานางกินข้าวแต่ละคน
สวัสดีค่ะ
หลานสาวบ่มีพ่อบ่มีแม่ ลูกกำพร้ากำพร้อย
อย่าอย่าอย่า อย่าดราม่า
สี่หลานคือกันหมด
กำพร้ากำพร้อยแต่ว่าโอ้ยจะไม่หยัง บ่ยากปากเปียกพี่น้องเอ้ย บ่ยากบ่
บอก
โอ้ย บ่พี่น้องบ่เลยเต็มปากเต็มคำ
ก็มันคือความจริง
อืม ยอมรับความจริงแน่ บ่ยากปากเปียกคือหยัง
มันยาก
น้อยก็ยากเว้าเงี้ยยากใหญ่น้อยก็เว้ายากน้อยเล่นตามกล้องเนี้ยแต่ครูนี่ก็ได้ อือฮึ บรรยากาศยามมื้อเช้าเป็นเหือพี่น้องกินข้าวแล้วก็สิไปไผไปมันละบัดนี้
เอ็ม
อืมมาชวนกินปลาหมึกนำกัน สำนั่นนะพี่น้อง